สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแอนและพี่เพนกวินอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับการเรียนรู้เรื่องของคำบันและบัน ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ รับรองวันนี้นักเรียนจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้คำบันและบันกันดีกว่านะคะ กับพี่เพนกวินและครูแอนค่ะคำบันแบบแรกได้แก่บอะนอบันค่ะ ซึ่งคำบันลักษณะนี้ในปัจจุบันมีใช้อยู่ด้วยกันเพียงแค่ห้าคำเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งค่ะ คำว่าบันดาล หมายถึงให้เกิดขึ้น เป็นขึ้นด้วยฤทธิ์หรือแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ คำที่สอง คำว่าบันได หมายถึงสิ่งที่ทำเป็นขั้นๆตามแนวนอน วางทอดลงมาสำหรับก้าวขึ้นลงค่ะ เรามาต่อกันที่คำที่สามกันดีกว่านะคะ คำที่สาม คำว่าบันทึกค่ะ หมายถึงจดไว้เพื่อช่วยจำหรือเพื่อไว้เป็นหลักฐานค่ะ คำที่สี่ คำว่าบันเทิง หมายถึงเบิกบาน รื่นเริง สนุกสนานค่ะ และคำที่ห้า คำว่าบรรลือ หมายถึงเปล่งเสียงดังก้องค่ะ แต่เอ๊ะ แล้วอย่างนี้จะจำได้อย่างไรล่ะคะ ว่าคำบันทั้งห้าคำนั้นมีอะไรบ้าง ไม่ต้องกังวลค่ะ วันนี้ครูแอนมีบทอาขยานเล็กๆ สั้นๆ น่ารักน่ารักนะคะ มาให้เด็กได้ท่องจำกัน ถ้าพร้อมแล้วไปท่องจำบทอาขยานคำบันกับครูแอนและพี่เพนกวินกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรามาฝึกท่องบทอาขยานคำบันกันดีกว่านะคะ วิธีการท่องท่องแบบนี้ค่ะ บันดาลลงบันไดบันทึกให้จำจงดี รื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดัง อีกครั้งนะคะ บันดาลลงบันไดบันทึกให้จำจงดี รื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดัง เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องบทอาขยานคำบันกันนะคะ ยิ่งเด็กท่องมากเท่าไหร่ จำได้ขึ้นใจมากเท่าไหร่ เด็กๆก็จะยิ่งสามารถนำคำบันไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ เรามาต่อกันที่คำบันแบบที่สองค่ะ นั่นก็คือบันรอหันหรือบอรอหันนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าบอรอหันนั้นจะอ่านออกเสียงว่าบันค่ะ สำหรับคำบันที่เป็นบรอหันนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้มีด้วยกันหลากหลายคำค่ะ เช่นคำว่า บรรจง บรรยากาศ บรรลุ บรรจบ บรรยาย บรรทัด บรรจุ บรรเลง หรือคำว่าบรรทุกนั่นเองค่ะคราวนี้ครูแอนจะนำคำบันมาใช้ในการแต่งประโยคเพื่อให้สามารถสื่อสารได้ใจความนะคะ ครูแอนกำหนดคำแรกมาคำว่าบรรทัดค่ะ ครูแอนแต่งประโยคว่าจงเขียนเรื่องจากภาพหกบรรทัด คำที่สองคำว่าบรรเทา คุณหมอฉีดยาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด คำที่สามคำว่าบรรจบแม่น้ำหลายสายไหลมาบรรจบกันที่แม่น้ำเจ้าพระยา และคำสุดท้ายคำที่สี่บรรณารักษ์ พวกเราคือหนังสือที่ครูบรรณารักษ์ เด็กๆสามารถนำคำเหล่านี้ไปใช้ในการแต่งประโยคเพื่อสื่อสารให้ได้ใจความนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนรู้เรื่องของคำบันและบันกับครูแอนและพี่เพนกวินไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกท่องบทอาขยานคำบันและหมั่นฝึกเขียนคำบันและบันให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ รับรองว่าเด็กจะสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้ครูแอนและพี่เพนกวินต้องลากันไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ